โอ้โห มันสะใจดีเนาะ สุดอะ สวัสดีครับ ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel bAllz HD นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok Classic Online นะครับเซิร์ฟเวอร์ของ Gravity Game Tech นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ จะเรียกว่าอะไรดีครับ รีวิวหรือแนะนำ คร่าวๆก็แล้วกันนะครับ กับ Hunter สายนก นะครับ ก็เป็นสายที่ ได้รับความนิยมสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า เวลาเสียงที่นกมันออกไปจิกนี่มันรู้สึก ดีมากๆเลยนะครับ ก็ ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับฮันนก ตอนนี้ก็เล่นจนเลเวล เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็ ก็ คิดว่ากำลังจะเล่นตัวใหม่อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังติด เสียง นกจิกนะ ก็เลยยังไม่ได้ไปเล่นตัวอื่นสักที อ่ะ เรามาดูกันนะ ว่าตัวละครตัวนี้นะ ผม อัพ status เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ ตัวผมเนี่ยจะเน้นไปที่ damage ของนกด้วยนะครับ แล้วก็ เอ เอส พี ดี นะครับ stat ที่ผมอัพเนี่ยคือ เอ จี ไอ อัพ เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ INT แปดสิบ นะครับ Dex หนึ่ง แล้วก็ Luck ห้าสิบสาม นะครับ จะเห็นได้ว่า point เหลือศูนย์ พอดีนะ ใช้คุ้มใช้คุ้ม อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูที่ P เอ เอส เอ่อ P มา เอ บี ให้เรานะ เดี๋ยวสักครู่นะ ผมเดินตัว P มาแป๊บหนึ่ง อ่า นะ แล้วเดี๋ยวกอเลียให้ด้วย จะได้รู้ อ่า อันนี้ก็จะเป็น stat ที่ มี เอ บี แล้วก็กอเลียนะครับ ก็ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีครับเพื่อนๆ ผมลืมกดยาเร่งนะ กับ Improve นะ อ่ะ ก็จะเห็นได้ว่า เอ เอส พี ดี จะ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ส่วนอัตรานกออกเมื่อได้กอเลียนะครับ เพื่อนๆ ก็จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีก็ สามร้อยหกสิบสอง นะครับ ฮิต สามร้อยยี่สิบเก้า นะ อ่า ส่วน Attack นี่เราไม่ต้องไปดูอยู่แล้ว เพราะเรานกจิกมัน ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะ มัน fix damage แล้วก็ ของอุปกรณ์สวมใส่นะ ก็เป็นของพื้นๆนะครับ เพื่อนๆหาสามารถหามาใส่ได้นะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือหมวกนะครับ ผมใช้เป็นหมวก Rabbit นะ หมวกคนต่ายนั่นแหละที่เพื่อนๆรู้จักกัน แล้วก็เป็นหู เอ เอส พี ดี นะครับ แล้วก็ ตรงช่วงปาก ส่วนปากนี่อาจจะรอปากกาลาปาโก้นะ ก็ใส่อะไรไปก่อนนะครับ เสื้อเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ เราใส่อะไรก็ได้นะ อันนี้ของผม ผมใส่เป็น ไทเอนโนเลียนนะ มันจะ เราโดนโจมตีแล้วเดี๋ยวมันจะ improve ขึ้นมาเองนะครับ ประมาณนั้น ผมบางทีผมโดนโจมตีผมก็นะ ส่วนธนูนะครับ เราจะใช้เป็นธนูสถานะนะครับ เพราะว่าผมเด็กหนึ่งนะ ผมยิง damage ของธนูไม่แรงอยู่แล้วนะ ผมอาศัยนกออกอย่างเดียว นะครับ ก็คือใส่การ์ดเป็นการ์ดสถานะนะครับ ก็คือแมกโนเลีย นะครับ ซาเวจเบบี้ก็คือไอ้ลูกหมูนะฮะ แล้วก็เมนเทลเลอร์ แล้วก็ค้างคาวนะ คือ ไอ้ แมกโนเลียเนี่ยจะทำให้ติดสถานะ curse curse นะครับ ก็คือคำสาปไอ้ที่ยิงไปแล้วเป็นผีสิงอะนะ ตัวแดงๆ เดินช้าๆ แล้วจะทำให้ อ่า luck ของ monster เหลือศูนย์นะครับ ส่วนลูกหมูก็จะเป็น stun นะครับ เดี๋ยวผมลากขึ้นมาข้างบนหน่อย เป็น stun นะ เมนเทลเลอร์ก็ ศัตรูใบ้ นะครับ ส่วนค้างคาวนี่ก็จะทำให้ศัตรูตาบอดนะ เอ่อเรา เอ เอส พี ดี ขนาดนี้นะ ยิงติดบ่อยมากนะครับ มา hood นะ hood เนี่ย ผมใส่เป็นบาโฟ จูเนียนะ อ่า ก็เพิ่ม เอ จี สาม แล้วก็ critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า ผมจะเน้นเป็นที่ เอ เอส พี ดี เป็นหลักนะฮะ ให้ยิงให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเล่นสายนกแรงนะ ไม่ได้เล่นสายนกบ่อยนะครับ รองเท้าก็เป็น อ่า แมงเขียวนะบวก AGI สองครับ เครื่องประดับก็เป็นบูสกุ้งสองข้างนะครับ ส่วนอของ costume เนี่ยผมใส่เป็นเซต AGI นะครับ ได้ AGI มาอีกสาม ส่วนถามว่าถ้าเราใส่เป็น hood Whisper ได้ไหม เอ พี ดี จะตกลงไปนะครับ รองเท้าเป็นโซฮีหรือเป็นหมาดำเนี่ย ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงก็ เอ เอส พี ดี ยังร้อยแปด แปดสิบห้าอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใส่เป็นบาโฟจูเนียกับแมงเขียวเนี่ย เราอาจจะถอดบูสกุ้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองผมลองเลยแล้วกัน อ่าเราก็ถอดบูสกุ้งได้นะครับ แล้วเราก็ไปใส่เป็นอ่าคลิปของวินโกดก็ได้นะ ยิงแล้วจูปิเตอร์ออกนะครับ แล้วแล้วก็อีกข้างหนึ่งอาจจะเป็นบอลกันก็ได้นะ แต่ว่าผมใส่เป็นคลิป heal นะ เพราะ INT ผมเยอะ ผมยิงไปแล้วก็ heal ตัวเองไปได้นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ผมรีวิวเฉพาะตัวผมนะครับ ก็หลักๆนะอุปกรณ์กับ stat ก็เท่านี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาดูที่ skill กันนะครับ ว่าผมอัพ skill อะไรไปบ้างนะครับ คือตัวนี้นะผมอัพเป็นผมเล่น job สี่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อให้สิบทั้งหมดนะครับ ก็คือ double double strafe นะ ผมไม่เคยใช้เลยด้วย double ผมอัพสิบนะครับ แล้วก็ โอ ไอ นะสิบ Virtual Eye สิบนะครับ แล้วก็ Improve สิบนะอ่าไอตาเหี่ยวเนี่ยก็ผมเรียกตาเหี่ยวแล้วกันนะ บวก Dex ส่วนไอนี่เพิ่มระยะการยิงนะครับ Improve ก็เพิ่ม AGI Dex นะครับอืมส่วนนกเนี่ยผมก็อัพแค่ทางนี้เลยนะ skill point ผมยังไม่ได้อัพเลย เวลเก้าเก้าแล้วนะ เพราะผมไม่ได้ใช้เลยนะ ก็ตามนี้นะครับ ส่วน trap เนี่ยเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าอยากจะอัพ trap อะไรนะครับว่าจะเอาอันไหนนะ อันนี้เป็น skill เสริมนะครับผมกดกดกดยิมไปใบหนึ่งด้วยนะ <laughs> ครับก็ skill ก็ก็มีแค่นี้นะ ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับผมส่วนถามว่าเราเราไปลองดูกันเลยไหมว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ผมจะไปยิงอารามก็แล้วกันเนาะเพราะอารามเป็นไร้ธาตุแล้วก็ง่ายๆนะลองลองยิงให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดภาพไปที่อารามกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงอารามกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาลองกันเลย เดี๋ยวขั้นแรกนะเราจะลองยิงแบบ อ่าไม่กดกอเรียนะครับ สักครู่นะสักครู่นะผมให้พี่เดินตามก่อน อันนี้นะครับก็คือยิงเป็น เอ ส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับยิงแบบไม่ได้มีกอเรียนะครับ เดี๋ยวเรา โอ้โห ที่นี่มอนเยอะมากเลยนะ เออเราจะยิงที่นี่นะมอนประมาณสี่ตัวเราจะยิงได้นะถ้าเกินนี่อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองยิงแบบไม่มีกอเรียนะก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองยิงสักสองสามตัวแล้วกันนะครับ อ่าประมาณนี้ อันนี้เป็น เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ เอ่อถ้าสำหรับส่วนตัวนะผมว่า เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นไปกำลังดีนะครับอืมกำลังดี อันนี้นะฮะยิงธรรมดาแบบ เพียวๆนะครับยังไม่ได้ ได้กอเรียจากบัฟของพีทนะครับ ก็ อีกสักตัวแล้วกัน ก็ผมเน้นอินนะนกถึงได้ออกแรงนะครับเป็นพันสองนะครับ ก็จะมีช่วงเว้นว่างห่างๆนะที่นกไม่ออกเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมากดกอเรียดูก็แล้วกัน ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะเดี๋ยวลองดูสักตัวสองตัวนะครับ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะลักเพิ่มขึ้น อัตรานกออกมันก็เยอะขึ้นนะครับ ก็ นกจะถี่ขึ้น อันนี้เป็น เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าไหมเดี๋ยวเราใส่คลิปไอ้ Jupiter Thunder ไหม เดี๋ยวเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวผมขอลองไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำใจยากนะครับที่จะอัพอินแปดสิบนะ <laughs> สำหรับ Hunter นะครับ โอ้ได้ยินเสียงแอดคีมันเลย อ่ะเดี๋ยวเราลองเป็น เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่เป็นคลิป อันเดียวก็รู้เรื่องเลยนะ เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าทันทีนะครับ ก็ดูไม่ค่อยต่างนะ กับหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับ ก็ใกล้เคียงกัน นิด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  อ่า Jupiter Thunder มานะ ก็เป็น damage แบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆเสริมนะครับ จริงๆไม่ได้หวังเพราะว่าคืออยากให้มันผลักออกไปเฉยๆนะผลักมอนออกไปเฉยๆไม่ไม่ได้แบบจะเอามาทำ damage แล้วสมมุติว่ามันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะ คือ ถ้าถ้าเราไม่เอาพีเดินตามเนี่ย ถ้าเราต้องใส่ hood กระต่ายกอเรียเนี่ย ผมแนะนำว่าขอให้ทำ เอ เอส พี ดี ให้ไล่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะใส่ hood กระต่ายกอเรียนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูกันก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะขยับให้มันเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ไม่รู้ต้องถอดถอดอันไหน อ่ะ โอเคเราเราถอด เราต้องถอดหมวกออกนะ ถ้าเราถอดหูออกมันก็ยังหนึ่งร้อยแปดสิบห้าอยู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้เลย อ่ะคลิปอาจจะนานนิดนึงนะ แต่ว่าให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะครับ คือเราจะถอดหมวกกลตายออกเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะเพื่อนๆ เราเดี๋ยวเรายิงไปเรื่อยๆก่อนนะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็จะยิง ช้าลงนิดนึงนะ อันนี้อันนี้สังเกตได้เห็นได้ ยังพอมองออกนะครับ เดี๋ยวผมรอเป็นอ่าไม่มีกอเรียก่อนนะ รอรอให้มันหมดก่อน อ่าอันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ที่อัพ ลักมาห้าสิบสามนะครับ ไม่มีกอเรียนะ นกก็จะออกประมาณนี้ แบบที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็คือ มีเว้นช่วง ดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมขอยิงไปสักพักหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่าประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรามี ไอ้กระต่ายกอเลียอยู่บนหัวนะก็เดี๋ยวผมจะเอาพิษกดกอเลียแทนก็แล้วกัน จะได้เห็นถึง ความแตกต่างกันนะครับผมลองให้อ่ะก็จะประมาณนี้ ก็อย่างว่านะครับเพราะว่า มันเป็นแค่ ตัวเลขมันเป็นแค่การคำนวณโอกาสออกนะแล้วก็ บางครั้งก็ออกบ่อยมากบางครั้งก็ออกไม่ออกเลยก็มีนะขนาด อัพลักไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยิงทิ้งยิงขว้างให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ร้อยแปดสิบสี่นะ อ่ะคราวนี้เรากลับมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกเหมือนเดิมดีกว่า นะอีกรอบอีกรอบขอรอบสุดท้ายก็แล้วกันนะอีกสักสองสามตัวแล้วกันนะ อ่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุป กันนะครับ โอ้โห มันสะใจดีเนาะ สุดอะ แต่กว่าจะมาเก้าเก้าได้นี่ก็โอ้โหสุดเหมือนกันนะ อ่ะก็ ประมาณนี้ นะอ้าวแถมอีกสองตัวแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว มาไม่ยอมหมดสักทีนะ อ่ะ หมดละ ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะ เรากลับมาที่เมืองแล้วนะ ต่อ เอ่อ ก็เป็นสรุปก็แล้วกันนะครับ ก็คือ อ่า สายนกเนี่ย เราจะเน้นความสำคัญไปถึงทำยังไงก็ได้นะ ให้ตัวละครเรายิงไวที่สุดนะครับ แล้วก็ อ่า เปอร์เซ็นต์นกออกตามมาเป็นทีหลัง อ่า ตามเป็นลำดับ ลำดับที่สองแล้วกันนะครับ ส่วนความแรงของนกเนี่ย ให้ผมให้เป็นลำดับที่สามนะครับ ส่วนจะเอานกแรงหรือนกบ่อย อันนี้สลับได้นะครับ จะสองจะสาม แต่ว่าหนึ่งเนี่ยผมขอให้เป็นยิงเร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ส่วน อ่า ระดับไหนที่ผมแนะนำก็คือ เพื่อนๆต้องทำให้ อ่า ตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เอ เอส พี ดี สัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ถามว่าทำไมต้อง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นนะ จากการที่ผมสังเกตนะครับ ก็คือ อ่า ถ้า Hunter เราเนี่ย เอ เอส พี ดี ร้อย อ้าว ลุงโยมานะครับ ลุงโยมานะ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวทักลุงโยหน่อย <laughs> กำลังอัดคลิปอยู่พอดีนะครับ ลุงโยมาพอดี <laughs> เอ่อ แซวเลยนะครับ เอ่อ อ่า อันนี้ผมขออนุญาตลุงโยล่วงหน้าเลยนะ เอ่อ ก็ต่อนะครับ ก็คือเรา เราเน้นที่ อ่า เมื่อกี้เราถึงที่ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวครับ อ่า ครับผม เรามาต่อกันที่ เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ อ่า ทำไมถึงต้องเป็น เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นไปใช่ไหมครับ จากการที่ผมสังเกตแล้วนะครับ คือ Hunter ที่มี เอ เอส พี ดี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ในหนึ่งวินาทีจะยิงออก จะ จะยิงลูกธนูได้สี่ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเรา ถ้าใน ถ้าในกรณีแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดให้นกเราเนี่ย อัตรา ออกได้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าการคำนวณนี้ถูกต้อง จริงขึ้นมานะครับ จะทำให้ในหนึ่งวินาทีเนี่ยเราจะบังคับให้นกเราออกได้หนึ่งครั้ง ตายตัวนะเป็น fix เลย นะครับเพราะว่าเรายิงอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โทษทีนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ ในหนึ่งวินาทีที่เรายิง monster ออกไปเนี่ยครับ นกจะต้องออกหนึ่งครั้งโดยประมาณนะครับ คราวนี้ ก็เท่ากับว่าเราก็จะยิงเพลินๆนะครับ แล้วเรายิ่ง เอ เอส พี ดี เราเยอะขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ อัตราที่เรายิงออกไปไวมากนะ โอกาสที่นกจะออกได้เยอะก็สูงขึ้นนะครับ อ่ะ เอ่อเป็นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงแนะนำให้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขึ้นไปนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเก็บเลเวลนะครับ ตัวละครของผมนะ ก็คือเลเวล หนึ่งถึงยี่สิบ เนี่ยผมอยู่ใน Training Ground นะครับ แล้วก็ หลังจากออก Training Ground มาแล้วเปลี่ยนอาชีพเป็น Archer เรียบร้อยนะครับ ผมก็มาที่ map หนอนดินนะ ยิงมูก้าไปก่อนเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ แล้วก็หนอนดิน ตามลำดับไปนะ แล้วก็สักเลเวล สี่สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย ผมก็ไปอยู่ที่ Sandman นะนะครับ อยู่ยัน เปลี่ยน Hunter นะ job สี่สิบ ก็ประมาณ ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็ลาก Sandman ไปเรื่อยๆ จนเลเวล หกสิบแปด นะครับ แล้วก็ แล้วก็ อยู่ Alarm ตั้งแต่เลเวล หกสิบแปด นะครับผมพอดีผมมีตัวพีเดินตามนะ ก็อยู่ Alarm ตั้งแต่เลเวล หกสิบแปด จนถึงเลเวล แปดสิบ กว่านะครับ แปดสิบ เก้าสิบ นะฮะ แล้วก็ ไปตี้ที่ไฮออกนะ จนเลเวล เก้าสิบเก้า นะครับ อืม ตัวละครนี้นะ ก็ คงหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับที่เพื่อนๆรับชมมาจนถึงจุดจุดนี้นะครับ แล้วก็ ยังไงถ้า คอนเทนต์มัน ถูกใจเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมขอให้ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำ คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ผม เฉลย เออเขาเรียกอะไรนะ บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยผมก็จะเล่นเป็นฮันนกเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเน้นเป็นที่ luck นะครับ ตัวนี้ผมเน้น INT นะ ตัวต่อไปผมจะเน้น luck แล้วก็ แล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า อ่า เน้น luck เน้น INT มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ